สวัสดีค่ะแม่หมอพิมมี่ไพ่ยิปซีพลังบวกนะคะมื้อนี้แม่หมอก็สิมาดูดวงไพ่ยิปซีให้คนเกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ มาเบิ่งไพ่ของเจ้าชะตากันก็ได้ไพ่ เด็กเหรียญกับ ราชินีดาบก็หมายความว่า เจ้าชะตานะคะคนเกิดวันเสาร์นี่เป็นคนที่ เป็น คล้ายๆกับว่าหาเงินเก่งเนาะเป็นอภิชาตบุตรเป็นลูกที่ดี เจ้าชะตานี่มีช่องทางในการหาเงินหลายทางนะคะ ชีวิตที่ผ่านมาก็ มีอุปสรรคนะคะ กะทุกสิ่งทุกอย่างในการดำเนินชีวิตก็ขอให้ใจเย็น อดทนเป็นดีที่สุดเนาะค่ะ ต่อไปในด้านการงานนะคะ การงานก็ได้ไพ่ซาตานกับสามไม้เนาะค่ะ กะ การงานถ้าเป็นการงานสีเทาสิไปรุ่งนะคะแต่ว่าแม่หมอก็บ่แนะนำนะคะ ถ้า บ่แม่นคนที่เฮ็ด งานสีเทาเนาะค่ะก็ ให้ระวัง อาจถูก หักหลังหรือโดนโกงนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็อย่าโลภนะคะอย่าโลภมาก สิเฮ็ดให้สูญเสียเงินแบบบ่ได้ตั้งใจเนาะค่ะ สามไม้ขึ้นมาก็หมายถึงว่าการงานเยอะนะคะได้พบเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะคะ การเงินนะคะก็ได้ ไพ่ราชินีกับสามถ้วยเนาะค่ะ ราชินีพระจันทร์ได้บ่แม่นราชินีซื่อๆราชินีพระจันทร์นะคะ ก็หมายถึงว่าการเงินนี่สิหมดไปเกี่ยวกับ การเที่ยวถ้าเป็นผู้ชายก็สิมีสิทธิ์โดนผู้หญิงโกงนะคะ สามถ้วยก็หมายถึงว่ามีการ เลี้ยงฉลองกันอยู่เรื่อยแหละ การเงินก็คล่องมือนะคะ แต่ว่าเนาะค่ะก็สิมี ค่าใช้จ่ายพิเศษเพิ่มขึ้นมานะคะเฮ็ดให้ช่วงนี้บ่มีเงินเหลือเก็บนะคะต่อไปในด้านความรักเนาะ ก็ได้เด็กดาบกับหกถ้วย เด็กดาบกับหกถ้วยก็หมายความว่าเจ้าชะตานี่ เป็นคนเอาแต่ใจนะคะ เฮ็ดให้มีเรื่องผิดใจกับคนรักเนาะค่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่หกถ้วยขึ้นมาก็หมายความว่า คนรักเก่าๆที่ เลิกคบกันไปก็ได้ย้อนกลับมาคืนดีนะคะหรืออีกอย่างหนึ่งก็หมายความว่าเฮาสิได้พบเจอกับคนที่อายุน้อยกว่าแล้วก็มีโอกาสได้สานสายสัมพันธ์ถึงขั้นเป็นแฟนกันเนาะค่ะ ต่อไปนะคะสรุปได้หาไม้กับเด็กถ้วย ก็หมายความว่าการงานนี่มีการแข่งขันสูงนะคะ ให้ระวังภาวะอารมณ์ร้อนของเจ้าชะตาเองนะคะ กะถ้าอารมณ์ร้อนก็สิเฮ็ดให้ชีวิตมีปัญหาก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ มีไพ่เด็กถ้วยขึ้นมาปกติเจ้าชะตาก็เป็นคนที่มีจิตใจดีมองโลกในแง่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็บ่เป็นเรื่องยากเนาะค่ะที่สิเฮ็ดควบคุมอารมณ์เจ้าของได้เนาะ เจ้าชะตาก็ยังเป็นคนมีลางสังหรณ์ที่ดีนะคะ ถ้าช่วงนี้นะคะ ให้ใจเย็นที่สุดนะคะ ลดความใจร้อนลง การดำเนินชีวิตก็สิไปได้สวยเนาะค่ะ ขอให้เจ้าชะตาคนเกิดวันเสาร์นะคะ หมั่นทำบุญนะคะ อาจสิสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้หรือบริจาคสิ่งของให้คนที่อายุน้อยกว่านะคะ อาจจะเป็นของกินเสื้อผ้าหรือหยังก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่เห็นสมควรนะคะ เพื่อเสริมดวงชะตาเจ้าของนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์ให้แม่หมอนำเพื่อเป็นกำลังใจเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ